สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนหน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาตัดแต่งไม้พุ่มให้แม่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาเคลียร์วัชพืชนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยก็ปล่อยรกไว้เยอะแล้วนะคะก็นี่ค่ะด้านหลังวันนี้กุหลาบก็กำลังสวยเลยนะคะงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดแต่งไม้พุ่มนะคะล็อตแรกเสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขนไปทิ้งก่อนนะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปทิ้งหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ ย้ายต้นหงฟู่มาไว้ที่สวนอังกฤษนะคะ สวยขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีออกสีแดงๆม่วงๆนะคะ ก็ต้นนี้นะคะเขาชอบแดดจัดค่ะ แล้วก็ตรงที่ไปลงตรงนั้นนะคะ ได้แดดแค่ครึ่งวันนะคะ ส่วนมากจะออกแนวสีเขียว ก็เลยไม่ค่อยแดงแม่เขาก็เลยเอาให้นะคะ บอกว่าเอามาไว้ที่แดดละกัน เราก็เลยแบบโอเค <laughs> ก็ได้ต้นไม้ใหญ่มาเลยก็แฮปปี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ ว่างพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ เอามาไว้ใกล้ๆมูแลงค่ะ ใบของต้นหงฟู่นะคะ เวลาออกใหม่จะเป็นสีแบบแดงม่วงๆนะคะ สวยมากๆ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนมากใบจะเป็นแบบนี้ทั้งปีเลยค่ะ สีเขียวๆ แม่เขาก็เลยแบบอยากให้ต้นไม้ได้แดดจัดกว่านี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ขุดหลุมตรงนี้ค่ะ เจอเหล็ก น่าจะเป็นเศษเหล็กจากแบบ <laughs> รถแมคโครหรืออะไรแบบตั้งแต่สมัยเป็นสวนลำไยอะค่ะ ก่อนที่เราจะตัดแต่งมากไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นใบนาคนะคะ เราอยากจะตัดแต่งให้แบบถึงแบบดินเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีใบใหม่ออกมานะคะ ในไม้เก่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาตามกิ่งพวกนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ก็คือเขาจะมีใบเฉพาะส่วนบนนะคะ แบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้แดดก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบไม่ตัดแต่งนะคะ ใบก็จะมีแค่ข้างบนแบบเนี้ยค่ะ ก็เราก็เลยตัดต่ำเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ถ้าดูดีๆจะเห็นว่ามีใบออกมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เขาแทงออกมาใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะสวยกว่าเดิมนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีอีกต้นนึงค่ะ ตรงนี้จะมีบลูซาเวียนะคะ เป็นน่าจะบิ๊กบลูค่ะ คือไม่ตายนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แดดเลยค่ะ ต้นนี้เดี๋ยวน่าจะต้องย้าย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดต่ำเลยเหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้เหมือนกันค่ะ แองเจโลเนีย เดี๋ยวจะตัดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ตัดเหมือนให้ชีวิตใหม่ไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มจะแบบมีกิ่งก้านที่เขาแบบว่าแห้งข้างใต้อะนะคะ ก็เราจะตัดแต่งใหม่เลยให้ต่ำแล้วก็ให้เขาออกใหม่ค่ะ แต่สีสวยมากค่ะ ต้นนี้ ปลูกตรงนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากๆ เดี๋ยวปีนี้จะลองหาอีก สีนี้ช่วงหน้าหนาวเขาจะออกมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โซนนี้วันนี้ก็เป็นการทำความสะอาดตัดแต่งพื้นที่สวนนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะที่เราตัดแต่งนะคะ จะมีต้นเทียนหยดสีขาวค่ะ ก็สูงมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะต้องตัดแต่ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะเคลียร์แค่แบบว่าแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยพุ่มนี้ค่ะ เตยด่างทั้งหมดเนี่ยจะต้องเอาออกค่ะ แล้วก็เอามาแยกกอ แล้วก็อาจจะใส่กอที่เล็กลงไปหรือไม่ก็เปลี่ยนดอกไม้ไปเลยนะคะ ก็ต้องมาแบบว่าถอนวัชพืชละเอียดอีกทีนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องมาเคลียร์อีกทีนึงค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ตัดแต่งต้นช้อนเงินช้อนทองไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตอนซื้อมานะคะ จะเป็นพุ่มสวยงามมากเลย พอไม่ตัดนะคะ เขาก็โตขึ้น เหมือนจะเป็นวงกลม <laughs> ต้นเดียวเลยนะคะ ก็พยายามจะเก็บทรงเดิมเขาไว้นะคะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ไทรชมพูออสเตรเลีย ต้นนี้ต้องตัดหนักมาก เพราะว่า ตัดโหดเลยค่ะ เพราะว่าสูงเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องรอให้กิ่งใหม่เขาแตกค่ะ ถึงจะตัดเป็นพุ่มใหม่ได้ เพราะตอนนี้เขาจะแบบ ออกมายาวๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันตัดแต่งยากค่ะ ต้องตัดแบบนี้เลย แล้วก็ให้รอกิ่งแตกใหม่ค่ะ ข้างบนนะคะ ยังมีรังนกอยู่เลยค่ะ <laughs> คือเราทิ้งไว้ไม่ได้ตัดแต่ง เพราะว่ามีนกมาทำรัง ก็แบบอยากให้นกเขาแบบ ไปก่อนนะคะ ตอนนี้นกไปแล้วก็ตัดแต่งได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กุหลาบโรบสวยที่สุดในโซนนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ มุมจากด้านล่างนะคะ ก็เขาได้แดดแค่ครึ่งวันนะคะ ต้นนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ในตะแกรงนะคะ ต้นเดียวเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็นี่ค่ะ พวงนี้ สวยมากๆ คือเรามองไม่เห็นนะคะ เวลาเรายืนอยู่อะค่ะ ก็ต้องถ้านั่งลงอย่างเงี้ย สวยดีค่ะ เพราะว่ากิ่งนี้เขาต่ำนะคะ ดอกก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เทียบกับมือ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างบนค่ะ เดี๋ยวนะ อยากขึ้นไปดูมากเลย นี่ค่ะ ต้องยอมขึ้นบันไดแล้วล่ะ ก็นี่ค่ะ มีตูม กำลังบานได้ดอกเดียว ตูม <laughs> ตูม แล้วตรงนี้บานไปแล้วค่ะ สวยมากๆ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงนี้อาจจะโรยนะคะ ก็อยากจะเก็บบันทึกไว้นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหากุหลาบเลื้อยที่ปลูกได้สวยงามในประเทศไทยนะคะ Robe à la française ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย เดี๋ยวก่อนไปถึงไหมเนี่ย ยื่นมือไปคว้ามาแล้วกัน โอ้ยช่อนี้สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาทรงคือแบบ perfect มากสมบูรณ์ทุกอย่าง ใบก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ใบสวยมากๆต้นนี้ ช่อนี้บานครบทุกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวคงตัดไปปักแจกันดีกว่า เสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ก็ได้ตัดแต่งไม้พุ่มนะคะ ก็ได้เหงื่อนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังกุหลาบหายไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราตัดออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปักแจกันค่ะ ก็พวกที่บานวันนี้นะคะ นี่ค่ะพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ตัดออกมาเลยดีกว่า นี่ค่ะ สวยไหมคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ได้เยอะมากแล้วก็ชื่นใจแบบสำหรับคนปลูกนะคะ ถึงแม้ว่าคนปลูกจะหน้าดำคร่ำเครียดนะคะทำสวนทุกวันนะคะ แต่พอเห็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็มีความสุขค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ อยากจะแบ่งปันให้ดูนะคะ ใครที่ลองมองหากุหลาบเลื้อยนะคะ เราแนะนำต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยตอนที่เราจะเลือกกุหลาบเลื้อยตอนแรกเนี่ยเราก็พยายามมองหาแบบหาข้อมูลนะคะ ว่าต้นไหนที่จะปลูกได้สวยที่ประเทศไทยนะคะ ก็ไปเจอรูปของต้นนี้ค่ะว่าเขาสวยจัง ก็เลยลองซื้อมาปลูกแล้วแบบตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยค่ะ แล้วเราก็เชียร์มากๆต้นนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีกุหลาบเลื้อยนะคะ ลองปลูกดูค่ะ ตรงนี้นะคะรู้สึกว่าจะมี 1 2 3 5 กิ่งเท่านั้นค่ะ แต่ดอกไม่อยากจะนับเลยมีเท่าไหร่ไม่รู้เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปักแจกันในบ้านนะคะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็โรยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ทานอาหารเย็นก็จะได้นั่งมองไปด้วยค่ะสำหรับช่อที่เรายังไม่ได้ตัดนะคะ นี่ค่ะ ยังอยู่ข้างบนอยู่นะคะ ก็เป็นช่อที่พรุ่งนี้นะคะ เขาจะบานออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เขายังไม่บานเท่านี้นะคะ ก็แต่ว่าตรงเนี้ยพรุ่งนี้โรยแล้วแน่นอนเดี๋ยวจะเอาไปสวนในบ้านค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ